สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher นินนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อู่ชายใหญ่ค่ะ เห็นคันนี้ก็รู้แล้วว่าอยู่อู่ชายใหญ่ เทรลเลอร์ แล้วก็หกล้อคันนี้ อะไรนะ สีไทเท โอ้ เสียงนก นี่ค่ะ มาดูรถเกี่ยวข้าวคันใหม่ สินเจริญ สินเจริญยนต์ อันนี้แบบใหม่แกะกล่องเลยใช่เลยนะเนี่ย ใหม่จริงๆ ยังไม่มีร่องรอยการใช้งาน เอ้า เวลาถ้าเราจะขึ้นไปนั่งเราจะขึ้นยังไงอะรถเกี่ยวข้าวอะ ทำไมคันนี้มันดูแล้วงง ไม้อองตอง สวยงามมาก พร้อมแล้วนะคะสำหรับฤดูกาลเกี่ยวข้าวปีนี้ ถังน้ำมันเลด เอ้ย นี่ จอดไว้ข้างป่าอ้อย อ๋อ <laughs> นี่ไง เราก็ขึ้นทางนี้ แล้วเราก็ไปนั่ง แล้วก็มีผ้าใบกันแดด ระดับเสี่ยส้มโอจะต้องทำเป็นตู้แอร์แล้วแหละ เดี๋ยวไปดูข้างหลัง ไปดูยังไงได้ ไปยังไงได้ ฮึบ 2020 เลยนะนี่ เทอร์โบแน่นอน รถเกี่ยวข้าวเนี่ยต้องมี อู้ สินเจริญยนต์ อันนี้คัสซีรถอะไรนี่ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย นั่นเขาทำอะไรกันอะ สวยนะ ก็ทำเป็นตู้แอร์ด้วย คนขับก็จะชอบเลยทีเนี้ย เพราะว่าฝุ่นก็ไม่เข้า เย็นด้วย ทำงานได้เต็มที่ ไปดูเทรลเลอร์คันนู้นก่อน ที่เอาไปล้าง โอ้ย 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 คันนี้ อันนี้ก็จอดไว้ข้างทาง ตอนนี้รถเยอะมากเลย อู่นู้นก็ อู่ซ่อมรถเกี่ยวก็รถเต็มเลย เอ๊ะ <laughs> คันไหนเอาไปล้าง คันนี้หรือคันนู้น ทำไมคันนี้มันเขรอะจัง น่าจะคันนู้น โอ้ คันนี้ใช้ตาชายท่อซิ่งด้วย แมคโครก็มาแล้ว อยู่นี่ รถน้ำ หรือว่ารถดูดซ่วมวะ <laughs> อินเตอร์คูลเลอร์ 140 SK 104 LC Super XM กลับมาประจำการอยู่นี่ อันนี้เขากำลังทำอะไรอะ คันนี้ดีกว่า คันนี้มันเป็นสีออกม่วงม่วง น้ำเงิน ม่วงเหลือบฟ้า สวยดีเลย ม่วง น้ำเงิน
สวยไหมครับคุณครู
สวยค่ะ
จิ้งจกร้องยังครับ
ฮะ
จิ้งจกร้องหรือยัง
ยัง โอ้นี่ ซูเปอร์เกต โอ้ อะไรเนี่ย สายอะไรเยอะแยะไปหมดเลย รถเยอะมากเลยอู่เนี่ย โอ้นี่ข้างหน้า ข้างหน้าก็เป็นม่วง น้ำเงิน ม่วงน้ำเงินฟ้าอ่ะ สีไทเทกำลังมา ซูเปอร์เกตของเราก็ไม่ใช่ของเราสิซูเปอร์เกตของพี่ตินนะคะ ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไม่รู้ <laughs> ล้อไม่อยู่เปลี่ยนที่เดิมแล้ว คันนี้ฮีโน่เมกาโอ้คันนี้มีอันนี้ด้วย มีทีวี หรือเปล่า มีจอ เมกาหัวแคป เปิดได้นี่หว่าแต่ต้นนั้นอะนกเต็มเลย ต้นขนุน อันนี้ก็กรงนก คันนั้นก็ไม่กล้า ตอนเดียว อันนี้งง อันนี้รถใคร งง โอ้อันนี้หัวแคปเหมือนกันนี่ อ้าวแล้วนั้นรถใคร ไม่ รถพุทธคันนู้น คันนี้มันล้อธรรมดาทำไมคันนี้มันยาวจัง โอ้ ของเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้บางกุ้ง
มาเทเพื่อ ไงบอม บอม เอามาเทเพื่อ
อันนี้รถใคร
เพื่อให้เขาเก็บ
รถช่าง
อีกกลับไปแท้ พรุ่งนี้มาแต่เช้าบ่
มีแต่ฮีโน่เลย โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ มาดูความคืบหน้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ